สวัสดีวันอาทิตย์ สิ้นเดือนที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดของเดือนมกราจ้ะนะนะตอนนี้ก็คือรีดผ้าพับผ้าเนี่ยเสร็จไปแล้วแล้วก็เลยว่าเออรีดซะหน่อยถึงว่าจะไม่เสร็จวันนี้แต่ก็ให้มันยุบยุบลงหน่อยเนาะแล้ว อันนี้เนาะเป็นผ้าที่เอามาบ้างแล้วครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลือตรงกองนั้นเนาะแล้วทีนี้นะกะว่า นู่นเลยกระเป๋าเอามาเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวว่าจะเริ่มแพ็คกระเป๋าแล้วเพราะว่าเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเนาะอย่างที่บอกว่าน้าก็ทำงานของน้าปกตินี่แหละแล้ว น้ายังอยากที่จะทำงานกะเอ็กตร้าไงก่อนที่จะไปเมืองไทยเดือนหน้านี้ เอ่อพอเวลาที่ไปเมืองไทยเนี่ยไป หยุดพักร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยหยุดไปเนี่ยเงินเดือนเนี่ยมันก็จะเหลือน้อยแล้วมันทำให้น้าเนี่ยมีความเอ่อ จนไปสองเดือนเลยทีเดียวอย่างน้าไปเดือนมีนาใช่ไหม เอ่อสิ้นเดือน เอ่อเงินเดือนของเดือนมีนายังโอเคอยู่เพราะว่ามันต่อเนื่องมาจากของเดือนกุมภา แต่ พอ เดือนเมษา เงินเดือนเนี่ยก็จะเหลือแค่นี้เออเพราะว่าความที่ว่าตัวเองไม่ได้ทำงานไงคือเงินเดือนก็คือมีแค่เงินเดือนมันจะไม่มีเงิน มันจะไม่มีเงินเพิ่มมาจากที่ว่าเวลาทำงานกะ กะดึกเนี่ยมันจะมีเงินเพิ่มขึ้นมาในแต่ละชั่วโมงที่เราทำงาน ในเมื่อว่าไม่ได้ทำงานก็จะเหลือแค่เงินเดือนแล้วหักจากภาษีแล้วมันก็จะเหลือนิดเดียวคือเดือนมีเมษาเนี่ย หนึ่งเดือนแล้วที่ที่ จะมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็เดือนพฤษภาก็อีกเดือนหนึ่ง ที่จะมีปัญหาด้วยเพราะความที่ว่าน้าไปเมืองไทยเดือนครึ่งใช่ไหมพอเดือนเมษาน้าก็ไม่ได้ทำงานคือทำแค่แค่อาทิตย์เดียว ของเดือนเมษาไง ก็เท่ากับว่ามีนาไม่ได้ทำงานเงินเดือนก็มาจ่ายของเดือนเมษาพอเดือนเมษาที่ไม่ได้ทำงานหรือทำงานแค่อาทิตย์เดียวเงินเดือนเดือนเมษาก็ไปจ่ายเดือนพฤษภามันก็จะมีแค่เงินเดือนแค่นั้นก็เลยสองเดือนเนี่ย จะค่อนข้างที่เอ่อมันไม่ถึงกับมีปัญหาหรอกจ้ะแต่ว่าเงินเดือนน่ะมันน้อยลงทำให้ต้องเกิดความคิดที่ว่าใช้สุรุ่ยสุร่ายไม่ได้แล้วนะเอออะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวนะรีบพาก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะได้ไปจัดกระเป๋าใกล้เข้ามาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นคิดดูเอาเองแล้วกันจะไปวันที่หนึ่งจัดกระเป๋าตั้งแต่วันวัน วันที่สามเอ็ดอย่างเงี้ยเออเดือนนึงเลยทีเดียว คือยังไงอะเพราะความที่ว่าไปเมืองไทยเนี่ยแล้วมันช่วงหน้าร้อนของที่เมืองไทยใช่ไหมร้อนสุดๆร้อนโคตรๆคือเดือนมีนาเมษาใช่ไหมล่ะ ก็เลยเสื้อผ้าที่เอาไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นเสื้อผ้าที่ว่าเป็นกางเกงขายาวหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวส่วนใหญ่แล้วจะเอาเป็นกางเกงขาสั้นไปก็คือแพ็คกระเป๋าได้เลย ถ้าเวลาที่มีงานกะเอ็กตร้ามาก็จะได้ไปทำโดยที่ไม่ต้องกังวลโอย ยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเลยนู่นนี่นั่น สวัสดีจ้ะสวัสดีตอนเย็นของวันที่หนึ่งเดือนกุมภาจ้ะตอนนี้ก็หกโมงเจ็ดนาทีนะเดนนิสก็ไป เพิ่งไปปลุกน้ามาจากที่นอนเลย เพราะว่าเดี๋ยว จะได้ลุกมากินข้าวแล้วก็ไปทำงานจ้ะ แล้วน้าเนี่ยทำจะขนมจีนไว้เมื่อวาน พอดีว่าเพื่อนเนี่ยมาหาที่บ้าน แล้วก็เลยบอกว่าเออเออเดี๋ยวไม่มีอะไรหรอกที่บ้านอ่ะ เดี๋ยวจะทำขนมจีนแกงไก่ให้กินแล้วกัน เป็นหน้าตาขนมจีนแกงไก่ของน้าดีกว่า กับขนมจีนต้มเมื่อวานนะ แล้วก็มีไข่ต้มพะนะบอกให้เดนนิสเนี่ยต้มไข่ แล้วก็เป็นขนมจีนเส้นแห้งเนี่ยจ้ะ แล้วนี่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ แล้วนะก็ใส่กระดูกหมูด้วยนะ อืม เดี๋ยวตักใส่ราดขนมจีนกันเลย นี่เลย น่ากินไหม ก็เป็นน้ำยา เอ่อ แกงไก่อะไรอย่างที่บอกจะเป็นเครื่องแกงใต้จ้ะ ก็จะออกเป็นสีเหลืองๆหน่อยนะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ย นะจะตักมาเนี่ยเป็นกระดูกหมู ส่วนเนื้อไก่ก็ ก็มีจ้ะ ตรงนี้นะ พอดีว่าวันนั้นนะซื้อกระดูกหมูมาแล้วเนี่ย มันเหลือไม่มากพอที่จะทำอย่างอื่นๆไง แล้วเนื้อไก่ก็มีไม่มากพอที่จะแกง เอ่อ แกงอะไรเงี้ย นะเลยเอาผสมกันซะเลย ได้เวลาไปทำงานแล้วจ้า เฮ้ย ติดลบหกองศาเนาะ แต่ยังหนาวโคตรๆ ทั้งๆที่ใส่ทั้ง เอ่อ แจ็คเก็ต winter เอ่อ winter โน่นนี่นั่นนี่แหละ กางเกงก็ใส่แบบกางเกง winter อีกนะ ยังหนาวได้อีกอ่ะ คือขี้หนาวมาก แล้ว เมื่อวานที่อย่างบอกว่ากำลังนั่งรีดผ้าอยู่เนาะ รีดผ้าไม่เสร็จหรอกจ้า พอดีว่า เพื่อนโทรมาหา แล้วก็ชวนออกไปข้างนอก เอ่อ ออกไปข้างนอกกันไหม ไปกินข้าวข้างนอกกันไหม หรืออะไรเงี้ยนะ บอกว่า อุ้ย ไม่ไปอ่ะ คือ คือน้าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปไหนไง ก็เลยบอกว่า งั้นก็มาหาน้าที่บ้านแล้วกัน เดี๋ยวทำขนมจีนแกงไก่ให้ ให้กินเนาะ ก็เลยเมื่อวานทำขนมจีนแกงไก่ก็กินมายันวันเนี้ย <sighs> อ่ะ เดี๋ยวน้าเนี่ยทำงานแค่สองคืนจ้ะ นะ ก็คือคืนนี้คืนพรุ่งนี้ แล้วก็หยุดวันพุธกับวันพฤหัส แล้วก็ คงจะรีดผ้าเนี่ยจ้ะ เออ แต่คงไม่ได้รีดผ้าวันพุธนะ น่าจะเป็นวันพฤหัสมากกว่า เพราะวันพุธเนี่ยเพิ่งออกกะใหม่ๆ ส่วนใหญ่นะจะไม่ทำอะไรเลย ก็จะนอนพักผ่อนเนาะ เฮ้ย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 หนาว พอหนาวหนาวเนี่ยเดี๋ยวก็ น้ำมูกไหลอีก อ่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันจ้ะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่สองจ้า นี่นะก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วแหละ พอดีว่ามารถไฟเที่ยวที่มาลง สถานีก่อนถึงบ้าน เพราะว่าเที่ยวของน้าที่ปกติที่ ไปประจำเนี่ย มันเหมือนมาสาย เพราะถ้าเกิดว่ามันจะไม่วิ่งหรืออะไรเนี่ย อย่างน้อยๆนะก็ใกล้บ้านแล้ว แล้วถ้าเกิดมันไม่ มันไม่วิ่งจริงๆอ่ะ ก็เดี๋ยวก็ให้เดนิสมารับ แต่ว่าเขาบอกอยู่ว่าเดี๋ยวรถไฟคันที่น้าจะไปถึงบ้านน้าเนี่ยจะมาอีกเจ็ดนาที ก็รอ รอไปได้ ไม่ ไม่เป็นไรแค่เจ็ดนาทีเองเนาะ อย่างน้อยๆก็อาจจะไปทันรถเมล์ที่ตรงสถานีไง แล้วอากาศตอนนี้ก็เย็นเหมือนเดิมจ้า หนาวเลยแหละ หิมะก็ยังอยู่เนาะ ยังไม่ละลายไปไหน เนี่ย เห็นไหม เวลาหิมะที่มันเกาะต้นไม้เนี่ยมันสวยจริงๆเลยเนาะ สวัสดีตอนเย็นของวันที่สองจ้า สองเดือนสองนะ เดือนแห่งความรัก เออ หนาวโคตรๆ ถ้าความรักอบอุ่นก็อุ่นนะเนาะ ของน้าก็อุ่นดีนี่แหละ ปกติดีจ้ะ ความรักยังปกติดีนะ ขาเตียงยังไม่สั่นคลอนยังไม่หัก เฮ้ย อยากบอกว่าเมื่อกลางวันเนี่ยหิมะตก แต่นิดบอกจริงๆแล้วมันตกตั้งแต่ก่อนน้าเลิกงานแล้วแหละ ก็คือเห็นอยู่ว่าหิมะตกอยู่ที่ที่ทำงานเนาะ แต่ว่าตอนที่ยืนรอรถไฟเมื่อเช้าน่ะ เอ่อ หิมะมันไม่ได้ตกแล้วไง ตอนที่ น้าใกล้จะถึงบ้านอะ แต่ว่าช่วงกลางวันอะมันตกอีก แล้วทีนี้โอ้ตอนเนี้ยลมด้วยไง เลยหนาวเข้าไปอีก หิมะก็ยังเยอะเหมือนเดิม ก็นี่เลย เห็นตรงถนนไหม ก็เขาไม่ได้มาไถไถมันออกนะ ก็เป็นจะเป็นรอย รอยรถวิ่ง มันก็จะยังคงเหลือความเป็นหิมะอยู่ แล้วก็อาจจะลื่นๆหน่อยเนาะ ก็จะประมาณนี้ คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วจ้ะ แต่เห็นเมื่อตอนช่วงที่น้านอนหลับน่ะ เอ่อ ที่ทำงานเขาเขียนมาบอกว่าวันพรุ่งนี้นะมีคนป่วย ใครทำงานได้หรือเปล่านะนะยังไม่ได้ตอบหรอก แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพอเวลาไปจนถึงที่ทำงานแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเขายังไม่มีใครที่จะ ทำงานกะเอ็กตร้าวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวน้าอาจจะลงทำงานก็ได้ จริงๆแล้วน้าไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ เหมือนตัวเองเหนื่อยๆ แต่ทำก็ดีจะได้เงินเดือนเยอะของเดือนหน้าเนาะ สวัสดีตอนเย็นของวันที่สามจ้ะ เพิ่งตื่นเลยหกโมงจะครึ่งแล้ว เออ ตื่นใหม่ๆก็จะหัวยุ่งๆหน่อยนะ เดนนี่ก็ทำอาหารเสร็จแล้วแหละ ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ เดนนี่เขาทำไก่อบจ้ะ แล้วก็มีผักนะ เป็นบรอกโคลี แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ใส่เห็ด ด้วย แชมปิญองเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ด อืม น่ากินเลย เดี๋ยวยังไงนะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ สี่จ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเช้านะ น้าก็ว่า จะได้ไม่ต้องพลาดที่มากินอาหารเช้า แล้ว อากาศเช้าวันนี้ หิมะตกจ้า นะ ของเก่าก็ ยังคงเหลืออยู่ ของใหม่ก็มาเนาะ เดี๋ยวดูซิว่า กี่องศา ลบ เก้าเนาะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เลย สวีเดนวันนี้เนาะ ปิดปิด เดี๋ยวชาวบ้านเห็น ว่าน้าตื่นแล้ว อาหารเช้าของน้าวันนี้จะเป็นข้าวไข่ดาวเนาะ มีน้ำพริกเผากุ้งสั่งมา ไตปลา คั่วแห้งคั่วสุกแห้งรสเผ็ดก็สั่งมาพร้อมด้วยกันเนี่ยจ้ะมันกินยังกินไม่หมดนะ เดี๋ยวต้องพยายามกินให้หมดละ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปลาส้ม ปลาส้มเนี่ยนะสั่งมาเป็นสองชิ้นเนาะแล้วนะก็แบ่งให้ลูกสาวไปชิ้นหนึ่งส่วนของของเขาเองอะถามว่าพลอยตัวเองกินไปกินปลาส้มของตัวเองไปยังหมดไปตั้งนานแล้วของน้าเพิ่งจะเริ่มกินอ่ะ อ่ะลูกสาวบอกว่าอร่อยอยู่เนาะเดี๋ยวไปกินกันเลย อ่ะมาชิมกันเลย เดี๋ยวนะ เอาตักน้ำพริกก่อนแล้วกัน เพราะไม่ได้ขี้เกียจลุกไปเอา เอ่อ ช้อน ชามาตักเนาะตักเลยจะได้แล้วแล้ว จริงๆแล้วยังไม่ได้หิวข้าวเลยนะเนี่ยหลังจากที่กินกับข้าวไปเมื่อวาน เป็น อะไรนะไก่อบอะจ้ะ แล้ว กับข้าววันนี้เนาะไม่มีผักอะไรเลยอะ ชิมปลาดีกว่าอันที่จะอยากรู้ก็คือปลาเนี่ยอร่อยไหมน้าน่ะซื้อมาอย่างที่บอกว่าสั่งซื้อเข้ามาแล้วเขาทอดแต่สำเร็จมาแล้ว ก่อนจะกินก็คือแค่อุ่นแค่นั้นเอง ครึ่งกิโลน่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าสวิตคราวเนาะ คูณไปจ้ะสามจุดห้า แล้วเหมือนว่าเขาน่าจะชุบแป้งทอดแหละ เดี๋ยวชิมแต่ปลากับข้าวก่อนแล้วกันว่า อร่อยมากน้อยแค่ไหนเนาะ อืม มีความกระเทียมเยอะ ออกเปรี้ยวๆจ้ะ แต่ก็ถือว่าอร่อยนะนะว่าน่าถ้าถ้ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆหุงสวยๆนะ น่าจะอร่อยมากเลยแบบว่า จิ้มจิ้มเอาเลยอะ แล้วน้ำพริกเผากุ้งเนี่ย มันจะมีรสชาติ หวานส่วนไอ้ไตปลาน่ะมีรสชาติเผ็ด ถ้าได้ผักสักหน่อยเนาะคงจะอร่อยเนาะ น้าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้กินสรรหากินผักแบบผักเป็นจานโตๆนะ ก็คือกินบ้างแหละ แต่ไม่แต่ไม่มากมายขนาดนั้น เหมือนอย่างว่าถ้าได้ผักสักหน่อยไม่ว่าจะเป็นแตงกวาหรือว่า ถั่วฝักยาวอ่ะนิดๆหน่อยๆก็ได้ตัดเลี่ยนตัดอะไรบ้างอ่ะ อืม อืม แล้วเมื่อช่วงเดือนที่แล้วที่น้าลดน้ำหนักเนาะ น้ำหนักอะลงไปได้ดี ตอนนี้มันยังไม่กลับขึ้นมาใหม่ เพื่อนที่ทำงานถามว่า Laong เธอไม่กินอาหารมื้อดึกเลยเหรอ คือน้าเนี่ยไม่ได้กินอาหารมื้อดึก ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรานะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเคยกินไปแค่คืนเดียวเมื่อคืนวันที่ เพื่อนทำอาหารมาเลี้ยงเอออย่างที่บอกไปแล้วนะนะว่านะเคยบอกไปแล้วแหละ แล้วก็ไม่ได้กินมื้อดึกอีกเลย คือกินข้าวมื้อเย็นไปก่อนไปทำงาน แล้วก็ จนถึงมื้อเช้าเลยประมาณตีห้าถึงจะเริ่มกินอาหารเช้านะจ๊ะ แล้วทีเนี้ยบอก Laong ทำไมเธอเธอไม่กินอ่ะเธอจะลดน้ำหนักทำไมเธอก็ไม่ได้ดูแบบอ้วนมากหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกฉันลดน้ำหนักฉันก็มีเหตุผลของฉันนะเธอ ฉันลดเอาไว้ก่อนเวลาไปเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปเมืองไทยฉันก็ไปกินไงมันก็จะเพิ่มฉันรู้เอาไว้แล้ว ถ้าเกิดไม่ทำอะไรไว้เลยเนี่ยเดี๋ยวไปถึงน้ำหนักมันสูงอยู่แล้วเพราะน้ำหนักขึ้นเยอะใช่ไหม ไปถึงกินอีกก็เพิ่มขึ้นอีกไงคือตอนนี้ลดไปก่อนลดเพื่อที่ได้ไปกิน อ่ะ มีเหตุผลมีเหตุผลเป็นเหตุผลที่ดีมากนะสำหรับน้าเนาะสำหรับคนอื่นน้าไม่รู้อะยังไงเดี๋ยวน้าขอตัวไปกิน มื้อเช้าของน้าก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยเจอกันจ้ะ